ชอบคิดมากนะ
นาย
แม่นอนรอเวลาเดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะ
ถามเลยดิ
ไล่จังเลยนะ
นายเคยมีใครแอบมาชอบไหม
นั่น
ก็มีบ้าง
ยิ้ม
หรอ แล้วนายรู้ได้ยังไงอะว่าเขาแอบชอบ
มีเพื่อนบอก
แล้วถ้าเพื่อนไม่มาบอกนายจะรู้ได้ยังไง
ดูนะดูซะ
จะรู้ไหมล่ะก็เขาแอบชอบนี่เราจะรู้ได้ไงล่ะ ถ้ารู้ก็ไม่ได้เรียกว่าแอบสิ
อ้าว อย่างนี้ถ้าเกิดคนในออฟฟิศแอบชอบนาย นายก็ไม่รู้ดิ โอ้ ใจดี
มาแล้วแอบ
นี่ถามอะไรไปนายก็
โอ้
พูดหมด
ย
มายังบอสมายัง
ยัง
นางเอกมายัง นางเอกมายัง
ยัง
แล้วคุณล่ะ คุณเคยแอบรักใครบ้างไหม
อย่าเดี๋ยวมาแตกในหม้อ
เออ
เคยสิ
ดูนะ
จะเล่าให้ฟัง
ไม่ดูปิดนะ ไม่ดูปิด
เป็นผู้ชายคนแรกที่ทำให้ฉันรู้จักกับคำว่ารักเลยแหละ
ดูก็ดูสิ
เขาเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นสุดๆเลยอะเป็นผู้ชายที่แสนดีจริงใจ มากเลยอะ ตอนนั้นอะ
ดูไหมไม่ดูไม่ปิดนะแอบรักอะ
ตอน สี่
แอบรักออนไลน์อะปิดเลยไหม
ไม่
ปิดเลยไหม
เรานี่คืออยู่อนุบาลเหรอ นี่คุณแก่แขนนะเนี่ย
นี่ไม่ต้องมาหัวเราะเลยนะเขาเรียกว่าความรักบริสุทธิ์อย่า นี่
สนุกมากมาก
เรา นะเกิดวันเดียวกันบ้านก็อยู่ติดกันอยู่ในห้องเรียนก็เรียนโต๊ะติดกันเลยนะ
ดูไหมไม่ดูไม่ปิดออนไม่ปิดนะ
แล้วก็ตอนยืนเข้าแถวก็ตัวติดกัน
ปิดนะ
ตอนถือผ้าน่ะ ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ตอนเชิญธงชาติก็อยู่ด้วยกันนี่
ปิดนะ
เนื้อคู่ฉัน
ปิดนะแม่ปิดนะปิด
ไม่ ไม่
ปิด ปิดก็ดูไม่ปิดก็ดู
ไม่
เป็นไงบ้าง
ก็ได้ข่าวว่าเป็นเกย์อะ
เป็นเกย์
เอ๊ะโอ้ยหัวเราะเลย อย่างน้อยนะฉันก็ไม่เสียเขาให้กับผู้หญิงคนอื่นแหละ
อ๋อ เออดีเนาะเป็นการปลอบใจตัวเองที่ดีไง
แน่นอน
เข้าใจป่ะเนี่ยเขาพูดเนี่ย
ไม่
แล้วยิ้มอะไรอ่ะ ดูไปยิ้มไปอ่ะคำว่าอะไร
ไม่ไม่มันจะหลอก
มันตลกเหรอ มันตลกมากไหม
บอกมา
เพราะมันทำให้
ถามว่ามันตลกมากไหม
เดี๋ยววัด
นั่งตรงนี้
ร้องได้ป่ะเพลงนี้
ห้ามลงอินสตาแกรมอ่ะ
น่ะไม่ลง
Socialcam ได้แค่มาอินสตาแกรม
อ่า เอาร้องร้องเพลงที่แม่ฟังมาดูทุกวันอ่ะร้อง
อ่า
เฮ้ย
ร้องดีๆ ร้องให้ดีสิแล้ว
ฉันมีความจริงของที่รักรักนอนทุ่มเทใจลูกรักรัก ไม่รู้คืออะไรมีคนร้องเพลงไม่รู้มันเป็นยังไง
ร้องเพลงนี้ทีละ
ดูผมผม
อืม ร้องดีๆร้องดีๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาร้องดีๆเดี๋ยวแม่จะไปเอาโพสต์แล้วไปเอาของกอเล็กลอยกับลุงเมาส์ส่งมาร้องดีๆ
ไม่ยังมัน ฉันที่คนนั้น ฉันรักฉันรักฉันรัก